เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยเฮ้ย ปากเอ๊ะ นาฬิกามาลา อะไร เอ๊ะ เธอดิทำอะไรไง ผมไม่ได้อุ้ย ใช่คนนี้ไหม ไม่ โอ้รู้ไหมก็ ไม่ อือฮึ สองคนนี้ตีไหม ตี ไม่ อืม โอเค ออกจาก ที่นี่ เออ อืม เสียงอะไร อืม โอ้ ฮะ ฮะ อืมมันเห็น มีคนตี เอิ่ม ยังมาให้ก่อยอยู่ห่วย พุดพุดพุด นี่ ให้มุด โอเค มาหาข้อคิวกัน ตืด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 ขึ้นบันไดขึ้นบันได เออ เสร็จแล้วใช่ไหม เออฉันติดเออเสร็จแล้ว แล้วก็ไปเรื่อยๆเดี๋ยวถึงกล้องวงจรปิด เฮ้ย เดี๋ยว ห้องนี้อะไรกล้องวงจรปิด โอเค ดูที่เซ็ตกล้องดูสิ ขอเซ็ตกล้องก่อน ฮะมีภาพ เปิดดู เออ เอ๊ะ แล้วก็ขอ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ อี เฮ้ยคนไล่ไม่ทำได้เอง เฮ้ยอีฟ ไม่ใครเห็นหรอกมั้ง หยิบก่อนปึ๊บแล้วก็ปิดรอยเอารอยเท้าออกมา เสร็จแล้วปึ๊บ เออขอดูหน้ากากสิโอเคโอเค นี่มาหันไป ไอ้จะยืดสกบ จิต จะหาไปดูด้วยสิเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ทุกคนที่เขาอะไรเหรอ อืม โอเค โอเคเรียบร้อยยังครับเรียบร้อยแล้วโอเคใช่ โอเค
佳佳
เป็นไรไหม สบายดี โอเค ฮะ เอ็ม ฮะ ฮะ เอ็มแล้วคนที่ขังคุกล่ะ ดู
佳佳
มีคนตีบ้างไหม ไม่ใช่ ของ อะไร งั้นน่ะอะไรเออ อืม แล้วก็หาตำรวจกันแป๊บนึง อย่ามองตานะ เฮ้ย นั่นว่าแล้วเฮ้ย หยุดนะ คนร้ายคือคำนี้เอง เอ๊ะเดี๋ยว มันคุ้น เฮ้ย เออ ฮะอะไร นายไม่ใช่ไม่ใช่โจร ฮะ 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 ไฮดี้ ไอ้ยอมทำ เออ เออเออเออ ฮะเขาไปขโมยคุณกาส ตายขยับ ส่งเงินมาให้ฉันนี่ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเฮ้ โอ้ย มาปุ๊บพอดี ไม่กลัวหรอกเว้ย ไม่กลัว ได้เออในฝั่ง คุณกอนรับไป แล้วจากพ่อที่หายไป ที่บอกใคร ที่หายอ่ะ นี่เขาดู เอ๊ะ เอ้ยไม่น่าไปแกล้งเลย